รายงานภาวะเศรษฐกิจการคลังจังหวัดมุกดาหารประจำเดือนพฤษภาคม 2568 เดือนพฤษภาคม 2568 เศรษฐกิจจังหวัดมุกดาหารมีสัญญาณชะลอตัว เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อน ซึ่งเป็นผลมาจากเศรษฐกิจด้านการผลิตชะลอตัว จากภาคเกษตรกรรม ส่วนภาคอุตสาหกรรมขยายตัว ในขณะที่ภาคการบริการหดตัว สำหรับเศรษฐกิจด้านการใช้จ่ายขยายตัว จากการลงทุนภาคเอกชน การใช้จ่ายภาครัฐ และการค้าชายแดน ในขณะที่การบริโภคภาคเอกชนหดตัว สำหรับเสถียรภาพเศรษฐกิจจังหวัด อัตราเงินเฟ้อทั่วไปและการจ้างงานหดตัว เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อน ด้านอุปทานชะลอตัวร้อยละ 1.18 ภาคเกษตรกรรมชะลอตัวร้อยละ 17.53 จากการปรับตัวลงของปริมาณผลผลิตยางพาราและสุกรตามพื้นที่เก็บเกี่ยวผลผลิตและความต้องการของตลาด ภาคอุตสาหกรรม ขยายตัวร้อยละ 29.79 จากการเพิ่มขึ้นของ รายได้ภาคอุตสาหกรรม ภาคการบริการหดตัวร้อยละ 10.88 จากการลดลงของจำนวนนักท่องเที่ยวผ่านด่านตรวจคนเข้าเมือง รายได้จากการท่องเที่ยว และภาษีขายส่งขายปลีก ด้านอุปสงค์ ขยายตัวร้อยละ 31.82 การลงทุนภาคเอกชนขยายตัวร้อยละ 0.01 จากพื้นที่ขออนุญาตก่อสร้างในเขตเทศบาลเมือง การใช้จ่ายภาครัฐขยายตัวร้อยละ 19.28 จากการขยายตัวของการเบิกจ่าย รายจ่ายงบลงทุนขยายตัวร้อยละ 36.18 รายจ่ายงบประจำขยายตัวร้อยละ 13.97 การค้าชายแดนขยายตัวร้อยละ 31.93 จากการขยายตัวของมูลค่าการส่งออกขยายตัวร้อยละ 54.42 มูลค่าการนำเข้าขยายตัวร้อยละ 18.81 การบริโภคภาคเอกชนหดตัวร้อยละ 8.07 จากการลดลงของการจดทะเบียนใหม่รถยนต์นั่งส่วนบุคคลไม่เกิน 7 ที่นั่ง การจดทะเบียนใหม่รถจักรยานยนต์ และภาษีมูลค่าเพิ่มที่จัดเก็บได้ลดลง ด้านการเงิน เงินฝากรวมจำนวน 28,357.79 ล้านบาท ขยายตัวร้อยละ 3.02 สินเชื่อรวมจำนวน 46,396.58 ล้านบาท ชะลอตัวร้อยละ 0.26 ด้านการคลัง การจัดเก็บรายได้จำนวน 793 ล้านบาท ชะลอตัวร้อยละ 24.67 การเบิกจ่ายเงินงบประมาณรวมจำนวน 1,629.47 ล้านบาท ชะลอตัวร้อยละ 17.63 ขาดดุลงบประมาณจำนวน 836.47 ล้านบาท ด้านเสถียรภาพเศรษฐกิจ ดัชนีผู้บริโภคทั่วไปอยู่ที่ระดับ 108.50 อัตราเงินเฟ้อทั่วไปหดตัวร้อยละ 0.91 การจ้างงานหดตัวร้อยละ 2.67 สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานคลังจังหวัดมุกดาหาร ศาลากลางจังหวัดมุกดาหารชั้น 4 ทางหมายเลขโทรศัพท์ 042611502 เว็บไซต์สำนักงานคลังจังหวัดมุกดาหาร www.cgd.go.th/mdh TikTok @cgd_mukdahan YouTube สำนักงานคลังจังหวัดมุกดาหาร Facebook สำนักงานคลังจังหวัดมุกดาหาร และกลุ่มไลน์เศรษฐกิจการคลังจังหวัดมุกดาหาร